สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม 2564 ลักษณะอากาศทั่วไปสำหรับบ้านเราในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เขาเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างและมาปกคลุมทางด้านของประเทศกัมพูชานั้นเขามีกำลังอ่อนลงเหลือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเช้านี้อยู่บริเวณทางด้านของภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะและมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะคะและเคลื่อนที่ทางตะวันตก ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนั้นก็ยังคงแผ่มาลงมาปกคลุมทางด้านของประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนฟ้าคะนองรวมทั้งฝนตกหนัก บริเวณของภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะส่วนภาคใต้นั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันและมีฝนตกหนักได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนพายุนะคะหมาเหล่านะคะเคลื่อนที่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเข้าสู่เกาะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งเขาไม่มีอิทธิพลใดๆกับลักษณะอากาศของบ้านเรานะคะ แบบจำลองพยากรณ์อากาศสำหรับฝนสะสม 24 ชั่วโมงวันที่ 28 ตุลาคมนี้การกระจายของฝนบริเวณทางด้านของประเทศไทยตอนบนวันนี้จะเห็นว่ามีการกระจายดีบริเวณทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและมีบางแห่งนะคะทางด้านของภาคเหนือส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนค่ะ มาดูวันที่ 29 ตุลาคมนะคะการกระจายของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะอยู่ทางด้านของภาคกลางและภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยภาคใต้นั้นก็ยังคงมีต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยสำหรับวันนี้นะคะทะเลอ่าวไทยนั้นมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรเช่นเดียวกันกับทะเลฝั่งอันดามันค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคสำหรับวันนี้ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคค่ะอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 28-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีเมฆมากกับมีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส ในระยะแรกที่มีอากาศหนาวลงมานะคะ หรือบริเวณความกดอากาศสูง ลงมาเจอกับอากาศอุ่นและชื้น โดยเฉพาะในช่วงนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นะคะ ทำให้ลักษณะของฝนนะคะ มีการกระจายเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนฝนตกหนักนั้นจะอยู่บริเวณที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม วันนี้สวัสดีค่ะ